ไม่มีลูกพี่ลูกน้องกันหรอกแต่บอกต้องทำงานให้เต็มที่
พ่อ พ่อขี้โกงนี่หว่า
อืมเออเอาเอาเด้เอาเอาเอาใครจะหลอกกันนะฮะนะจะปะไปถ่ายดิไอ้นี่รอเลย เอาเนี่ยพ่อมึงจะหล่อป่ะล่ะ
พ่อมึงเนี่ยเหรอ
เอ อแข่งกันนะใครหล่อกันวะเออ
พ่อมึงเลยเหรอวะ
เอาจะแข่งกับพ่อใช่ไหม
พ่อมึงเลยเหรอวะ
ก็หล่อแล้วนะสุดยอดแล้ว
พ่อมึงเลยเหรอวะ
หล่อไม่หล่ออยู่ที่ช่าง
เนี่ยหล่อแล้ว
อาม่าก็เดินเงินหนึ่งบาท
นี่แหละ ช่างทำให้หล่อได้ไม่หล่อได้
โอ้ระดับพี่เล็กเนี่ยสุดยอดอยู่แล้ว
ทุกอย่างอยู่ในเงื้อมมือเนาะ
อืม
อยู่ในอุ้งมือเลยนะ
เบี้ยวหน่อยเดียวก็ไม่หล่อแล้ว
อ่ะเอาเนี่ย
ไม่รอดเขาเรียกว่าลูกไก่ในมือนะสามารถจะเสกสรรได้